โอเคเราพบกับผมอีกครั้งนะครับ กับเกม Bed Piggies จิก จิกใช่ไหมครับผมก็อ่านผิดก็ขออภัยด้วยนะครับโอเค ซึ่งเกมนี้จะเป็นเกมที่พาหมูบินนะครับหมูบินหมูขับรถอะไรนะครับโอเค ผมจะเล่นตอนละ3ด่านแล้วกันครับโอเค ถ้ามันสั้นไปก็ตอนละ 4-5 ด่านครับโอเค มาเริ่มด่านหนึ่งกันเลย ใส่เกมบอลไปหรือว่าดังไปก็ขออภัยด้วยนะครับ โอเค โอ้ด่านแรก เป็นอะไรที่ง่ายมากเจ็บจมูกนี่ เนี่ย โอเคไปเลย ไปเลยเย่ ซิง ตุ่ม โอ้โห กี่ดาว1 2 3เย้ ฮ่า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  จะ โอเค สำหรับถ้ามันเล่นง่ายผมก็จะเล่นสัก5ด่านนะครับโอเค จึบจึบจึบ จึบจึบ จึบ โอเคใช่ไหมวางตรงไหน เดี๋ยวกันโอเคเอาไหมครับ ตึบตึบ ตึบตึบ เอาก็ถูกกันนี่ <laughs> ขออภัยครับขออภัยโอเคตึบตึบที่โตแบบดิจิตอล โอเค เฮ้ยไม่ โอเค ให้มันไหลไปข้างหลังโอเค แล้วไม่ไหลฮะ ช่างมันครับ โอเคเดี๋ยวหนึ่งดาวเราค่อยมาเอาก็ได้ครับโอเค ไปเลยย่อ เอื้อโอ้โห ท็อปเตอร์2ดาวเฮ้ หัวไหลสนุกสนาน โอเคต่อไปด่าน3อ๋อ จะเอ้ยอย่าบอกนะด่านนี้เคยเล่นมาครั้งหนึ่ง อือหือ ผมนี่ถึงกับอึ้งเลย จับ หมูตรงกลางแน่นอนโอเค ไปทางไหน ทางนี้ก่อนดูกันเราจะรอดไหมอุ้ยไม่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  ไม่ ไม่โอเคโอเค โอเคเย่ แตงแตงถึงแม้เราจะไม่ได้ดาวก็เถอะครับ โอเค เดี๋ยวผมเข้ามาเล่นเอาดาวอีกทีนะครับ ไปเลยด่าน4 เฮ้ย ด่านนี้มัน ฮิฮิ โอ้โอ เค ตึงตึง โอเคด่านพิเศษเปิดแล้วหนึ่งด่าน โอเคต่อไปด่านนี้ด่านสุดท้าย โอเค ตบตบตบโอเคอย่างนี้ใช่ไหมแล้วก็วางงี้โอเค นี่ โอเค นี่นี่ man what's up man โอเคเรียบร้อย โอเค โอ้ปุ๊บไปต่อ โอเคอย่างน้อยผมก็ขออัดให้ได้สัก5 นาทีก่อนแล้วกันนะครับโอเคไม่เอา2 ตอน3 ตอนเดี๋ยวต้องเอากันโอเค โอ้โหด่านนี้ ตุ๊บตุ๊บ ปั๊บปั๊บ ปั๊บปั๊บหมูข้างหน้าเลยทีเดียวนะครับ ไปเลยยอพัดลมฮาตาริแรงสุดๆโอเคเฮ้ยไม่ เริ่มใหม่เริ่มใหม่เริ่มใหม่ โอเคเอาใหม่ใหม่ เอาใหม่ ไปเลยพัดลมฮาตาริสุดแรงเกิด โอเค น่าจะไม่ล้มเหมือนเมื่อกี้ไม่ล้มด้วยเย้ ไม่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 ได้ดาว โอ้ห้ามใช้พัดลม ดาวเดียว โอเคไม่เป็นไร กี่นาทีละ4 นาทีกว่า เล่นอีกสัก2 ด่านแล้วกันครับ ตึ๊บตลับ ตึ๊บ โอเค ไปเลย ไปดิ เร็ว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 โอเคโอเค มาสับเฮ้ยไม่ ไปละชีวิต โอเค เพิ่มรถเป็นพังกันนะ3 ดาวแล้ว โอเค ด่านนี้ด่านสุดท้าย คิดแล้วมันเศร้าจัง โอเค เราคงรอดนะโอเค ไปแล้ว ไม่รอดแฮะ เอาไหมโอเค ทิ้งขยะไปโอเคเอาใหม่ครับ ตับ ปิไม่ใช่ดิ โอเคมันก็ไม่ดูไม่ต่างอะไรจากเดิมเลย โอ้โห ว้าวโอ้ โอ้ yes yes ไม่ โอเค ผ่านให้สวยงาม เจอ โอเค ปุ๊บ เล่นมาได้8ด่านเลยทีเดียว โอเค นับแป๊บ3 5 7 7 8 9 10 11 2 13 4 15โอเค สำหรับวันนี้ได้15ดาว โอเค เดี๋ยวแป๊บนึงครับโอเค สำหรับคนที่อยากได้เกมนี้เดี๋ยว ให้ชื่อไว้ใต้ล่างคลิปแล้วกันครับ โอเคสำหรับวันนี้ก็แค่นี้ครับบาย